สวัสดีครับ เดี๋ยวพามา ยามตุ้มกุ้งครับเนี่ย
อืม
ใส่เก็บขึ้นมาเรียบร้อย เอามาเทมากันนะ อู้ลังแหลกครับพี่น้อง มานแล้วตัวนี้ บรรยากาศครับอู้โคตรหนาวเลยครับตอนเช้า หนาวแห้งหนาวแห้ง
ว่าอะไรวัน
อู้ไม่คิดเตาก็มี ไม่คิดเตาก็ได้ ติ่งแห้งไว้
ขาด
มือปวดบัด อืมโอ
โอ้กระปูมีอ้ยู่นะ
โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ อ้าตัวตอกนี่คือตัวใหญ่ว่ะ เป็นตัวปลาแดกว่ะ โอ้เนี่ยสูตรเด็ดอีหลีเด้อ อ๋อ อ๋อหลังนี่แห้งหนักเลย อ๋อโถ อืม เอาแล้วเอาแล้วป้าโถแม่งกี่เตาเขาคักว่ะ
อืม
เฮ้ยอย่างเงี้ย ยังแม่นครับหมานครับพวกนี้หมานหมาน อู้เอาไปก้อยเอาไปก้อย กุ้งเต้นครับพี่น้องครับ กุ้งเต้นกับแมงกีเต่าเต้น ก้อยใส่กันโลดบาดนี้ คักโอ้ย
อืม มาถูกรายวันเลย
ฮะ อ๋อตัวกุ้งกุ้งขาวดีเนาะ ปาดจวดครับพี่น้องครับ คุณน่ะโอ้นี่คือดำๆอยู่ว่ะ บ่ได้สั่นน้ำเนาะ บางได้ขี้ตมได้น้องแง บ่ได้ล้างน้ำก่อน อืม ดำเลยบาดขี้ตม เมียไม่หอดเขียดแห้งบาดนี่ เขียดก็เข้าบ่บาดนี่
อืมอืม
เขียดแห้งบาดนี่ใส่มันกันนะ
สัมภาษณ์ตัวนี้ สัมภาษณ์
เอาเขียดเขาจนแห้งว่ะ เอาเลยอ่ะ โอ้ผลลัพธ์ผลลัพธ์มาครับพี่น้องมาชมผลงาน เออตัว คุณนะ เอ้ย กุ้งขาวๆงามๆมันกินโตเหม็นๆคักปะยังพี่น้องเอ้ยตำเกี๊ยวครับตำเกี๊ยว ก้อย โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดเอ้ย คัก คุณนะหมานครับมื้อนี้ ก็บรรยากาศตอนเช้า โอ้ย บรรยากาศครับบรรยากาศตอนเช้า ส่งตัวข้อมันไว้ทำนี้ครับคลิปหน้าพอกันครับผมสวัสดีครับ